สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับกราบสวัสดีมาบางโอนกลุ่มเคลียร์ครับ พามาดูเจ้ากระบะรีโวตอนเดียวแชสซีดัดแปลงนะครับนะรถทำมาหากินรถสร้างฐานะนะครับนะ กระบะแชสซีดัดแปลงรถตอนเดียว กระบะคอกเหล็กครับกระบะคอกเหล็กสำหรับรถ ส่งของส่งน้ำแข็งส่งน้ำนะ เผื่อมีใครสนใจนะหารถแบบนี้ไปใช้งานนะครับ รถปี 2019 นะครับนะรายละเอียดข้อมูลรถนะ รถปี 2019 2.4 MT นะ เลขไมล์อยู่ที่ 52,827 กิโลครับ รถเกรด A นะครับนะสภาพสวยๆรถปี 2019 นะครับนะพามาดูใกล้ๆมาดูรอบๆคันกันนะครับนะกระบะตอนเดียว รถสร้างฐานะนะครับนี่นะ ภายในนะรถปี 2019 6 สปีดแล้วนะครับนะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ รถเลขไมล์ 50,000 กิโล เผื่อท่านใดสนใจพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนะครับหารถไปทำมาหากินไปประกอบอาชีพนะ ไปทำงานนะครับนะรถส่งน้ำส่งน้ำแข็งได้หมดนะส่งของนะเปิดสไลด์ข้างเปิดข้างเปิดท้ายนะได้หมดนะ เปิดได้สองด้านนะครับด้านขวาเปิดไม่ได้นะนี่นะ ได้หมดนะครับนะ ด้านซ้ายด้านขวา คอกเหล็กพื้นเรียบนะพื้นอลูมิเนียมนะครับนะ สภาพประมาณนี้ครับพามาชมรอบๆคันกัน คร่าวๆนะ ยางก็ ยางรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับนะ ครับยางซีรีส์นี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ารับได้กี่ตันนะ ยางใหม่ ไม่เชิงว่าใหม่แล้วครับนะ สัปดาห์ที่ 46 ปี 2023 นะ แหนบเสริมมาเรียบร้อยนะครับรับน้ำหนักได้อยู่ 2-3 ตันได้อยู่นะ แชสซีดัดแปลงนะกระบะเสริม แหนบมาเรียบร้อยแล้วกระบะต่อคอกต่อพิเศษนะ กระบะแชสซี ตอนเดียวนะ รถเลขไมล์แท้ครับ นี่นะ 52,888 โลครับนะในหน้าปัดนะ คร่าวๆประมาณนี้ครับก่อนจะส่งมอบเดี๋ยวทำการล้างสปาขัดเคลือบสีฟอกเบาะฟอกพรมให้อีกรอบหนึ่งครับ ช่วงลงช่วงล่าง รถพร้อมใช้งานครับนะก่อนจะส่งมอบเดี๋ยว ทำสปาทำดีเทลลิ่งให้นะ เผื่อใครสนใจเผื่อใครหาอยู่นะเผื่อใครรับได้ครับนะ รถมี รายละเอียดก็ตามที่ได้แจ้งนะครับนะรถปี 2019 นะเลขไมล์ 50,000 กิโล ครับนี่เผื่อใครสนใจเอาไปทำมาหากินไปประกอบอาชีพก็สนใจก็สามารถมาดูรถคันจริงๆก่อนได้ครับมีอยู่หลายคันนะ นี่สภาพประมาณนี้ครับ กระบะตอนเดียวดัดแปลง กระบะแชสซีดัดแปลงคอกเหล็กนะ ไม่ได้กวาดมะขามออกนะจอดใต้ต้นมะขามนะ นี่ฝากไว้ด้วยครับนะฝากไว้เป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะ ประกอบการพิจารณาตัดสินใจครับนะเผื่อใครสนใจเผื่อใครหาอยู่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดถูกใจกดเลือกเป็นรายการโปรดเอาไว้ครับนะเบอร์โทรตามชื่อช่องช่องทางการติดต่อเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับนะคลิปนี้คันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ